สวัสดีครับพบกับฟิสิกส์พี่เต้ยอีกแล้วนะวันนี้พี่เต้ยมาแนะนำผู้ปกครองหรือนักเรียนเองนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนระดับชั้นไหน อี พี นี้เราเน้นไปที่ระดับชั้นม.ปลาย แต่ก็อาจจะมีม.ต้นที่อยากจะเรียนล่วงหน้ามาถึงม.ปลายนะฮะหรือระดับมหาวิทยาลัยจะมาเรียนซ้ำในระดับม.ปลายได้หมดเลย อี พี นี้แนะนำคอร์สเรียนม.ปลายเราจะวางแผนอย่างไรในการเรียนระดับม.ปลายนะเน้นม.ปลายเป็นหลักม.สี่ ม.ห้า ม.หก ทั้งหมดแต่ละมเนี่ยเรามีสองเทอมรวมทั้งหมดหกเทอมพี่เต้ยก็แยกคอร์สตามเนื้อหานั้นไหลหกเทอมคอร์สเรียนของพี่เต้ยวาดภาพรวมทั้งหมดเราให้เห็นไทม์ไลน์นะครับท่านผู้ปกครองนะฮะหรือน้องๆที่ดูอยู่นะลูกโฟกัสให้ดีนั่งตัวตรงๆนะลูกหกเทอมแต่พี่เต้ยจะบีบเนื้อหาให้เด็กเนี่ยจบภายในม ห้าเทอมสอง สี่เทอมหนึ่ง สี่เทอมสอง ห้าเทอมหนึ่ง ห้าเทอมสองเราจะอัดเนื้อหาฟิสิกส์ม.ปลายให้จบภายในห้าเทอมสองและในช่วงซัมเมอร์ม ห้าขึ้นม หกตรงนี้เราจะเรียนคอร์สที่เป็นแข่งขันสอบเข้ามหาลัยอันนี้พี่เต้ยพูดให้ฟังว่าคือคอร์สอะไรและในช่วงม หกเทอมหนึ่งต่อยอดไปเนี่ยจนถึงวันสอบเราจะทำโจทย์อย่างเดียวเป็นตะลุยโจทย์อย่างเดียวถ้าน้องวางแผนได้ตามนี้และเจอพี่เต้ยทันเท่าที่ดูวิดีโอนี้น้องจะจบฟิสิกส์ไวกว่าเพื่อนหนึ่งปีเพราะเราจบภายในม ห้า ม หกเราเป็นตะลุยโจทย์แข่งขันอยู่แล้วพวกนี้ชิวๆเพราะเรามีองค์ความรู้จบไวกว่าเพื่อนหนึ่งปีเพราะฉะนั้นฟิสิกส์เป็นตัวสำคัญในยุคนี้เป็นยุคทองอ่ะของการทำข้อสอบนะข้อสอบไม่ได้ออกยากแต่ถ้าไม่เตรียมตัวก็ทำไม่ได้นะแต่ถ้าเตรียมตัวน้องได้เลยฟิสิกส์ข้อเติมคำตอบในข้อละห้าถ้าทำได้หนูหนูได้ห้าแต่หนูทำไม่ได้มันหายไปห้าคะแนนเพราะฉะนั้นการเรียนพี่เต้ยมองภาพรวมฟิสิกส์ม.ปลายอย่างนี้นะฮะคอร์สเรียนของพี่เต้ยโครงสร้างเป็นดังนี้นะครับถ้าน้องรู้ตัวพื้นฐานอ่อนไม่ว่าจะอยู่ระดับไหนน้องอยากเข้าสู่วงการของฟิสิกส์พี่เต้ยให้น้องไปเรียนอันที่หนึ่งคอร์สปรับพื้นฐานหรือเราเรียกว่าคอร์ส Fundamental อยู่ม.ต้นก็เรียนได้พื้นฐานอ่อนอยู่ระดับไหนเรียนได้หมดอย่าไปจำแนกว่าเฉพาะม.ต้นม.ปลายไม่ใช่พื้นฐานอ่อนเรียน Fundamental นี่คือคอร์สพื้นฐานหรือเรียกว่าปรับพื้นฐานฟิสิกส์นี่คืออันที่หนึ่งอันที่สองก็คือคอร์ส Basic Physics Basic Physics เรามีหกเทอมสี่เทอมหนึ่ง สี่เทอมสอง ห้าเทอมหนึ่ง ห้าเทอมสอง หกเทอมหนึ่ง หกเทอมสองน้องเรียนตาม step ได้เลยนะเดี๋ยวพี่เต้ยมีกราฟิกข้างล่างให้ดูว่าควรจะเรียนไทม์ไลน์ไหนอย่างไรอันที่สามเมื่อเรียน Basic เสร็จเนี่ยเราจะต้องเน้นไปที่การสอบเข้ามหาลัยในช่วงซัมเมอร์ที่พี่เต้ยบอกนั่นก็คือคอร์ส Entrance Physics ในการเตรียมตัวสอบเข้าสู่มหาวิทยาลัย Entrance นี่แหละเป็นคอร์สที่พี่เต้ยพาเด็กไปได้ร้อยเต็มในข้อสอบแข่งขันเข้าสู่มหาลัยเพราะเวลาเราเรียนในเนื้อหาวิชา Basic Physics เนี่ยเราเรียนเนื้อหาแน่นแต่พอเราเรียน Basic Physics เราเรียนกระชับรวบมาเพื่อสรุปทั้งหมดของม.ปลายในระยะเวลากระชับหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงและลงโจทย์ในแนวแข่งขันมากยิ่งขึ้นนี่คือสิ่งสำคัญในคอร์ส Entrance ชั่วโมงมันจึงเยอะนั่นเองอันที่สี่คอร์สตะลุยโจทย์สนามต่างๆคอร์ส A-Level คอร์ส NETSAT คอร์ส ที แพท สามนะฮะแต่อยู่ใน section สุดท้ายคือตะลุยโจทย์แต่คำถามที่เจอบ่อยตะลุยโจทย์เน้นแค่ทำโจทย์อย่างเดียวหรือไม่พี่ได้บอกให้เลยว่าไม่นะฮะตะลุยโจทย์ของพี่เต้ยชื่อคอร์สเป็นแต่ละสนามเลยพี่เต้ยจะสรุปเนื้อหาก่อนย้ำนะฮะสรุปเนื้อหาก่อนนะฮะและพาทำโจทย์ไล่ทีละบทอย่างกระชับนี่คือ Key Success เลยนะฮะไล่ทำโจทย์ทีละบทและทำทุกข้อน้องไม่แม่นบทไหนน้อง checklist ได้เลยนะถ้าเป็นสนาม A-Level เป็นข้อสอบแนวใหม่ พื่อเอามาให้น้องเห็นภาพรวม สนาม เน็ต แซท โควต้ามขก็เอามาย่อยทีละบทเพื่อให้น้องเห็นภาพรวมของข้อสอบ สนาม ที แพท สาม ก็เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าน้องจะอยู่ใน section ไหน และอีกอันหนึ่งที่อยู่ใน section ตะลุยโจทย์อันที่ สี่ ก็คือคอร์สสอวนสอนเนื้อหาพาทำโจทย์เหมือนกันนะแต่เป็นโจทย์แต่ละสนามเน้นโจทย์เยอะขึ้นจากคอร์สพื้นฐานนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นในสี่ section โครงสร้างคอร์สของพี่เต้ยในฟิสิกส์มปลายเป็นแบบนี้ขึ้นภาพให้นะฮะ Fundamental Basic Physics Entrance Physics และตะลุยโจทย์สนามต่างๆของวิชาฟิสิกส์นั่นเอง เพราะฉะนั้นภาพรวมโครงสร้างของฟิสิกส์พี่เต้ยประมาณนี้ สี่ เนื้อหา สี่ หัวข้อ น้องสามารถที่จะเลือกเรียนได้ตามไทม์ไลน์ที่น้องอยู่ และถ้าน้องศึกษาแล้วรู้สึกว่าอยากจะปรึกษาพี่เต้ยนะทักมาที่ ไลน์ Official ใต้คลิปนี้ได้เลยนะหรือว่าน้องดูแล้วรู้สึกสนใจคอร์สไหนน้องสมัครได้ที่เว็บไซต์พี่เต้ยที่เห็นคลิปนี้ได้เลย กดลงทะเบียนแล้วก็เลือกคอร์สเรียนได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟิสิกส์พี่เต้ย ดอท คอม การเตรียมตัวก่อนย่อมดีกว่า น้องจะได้รับความรู้จากพี่เต้ยนะเอาความรู้ที่พี่เต้ยสอนไปไปแลกคะแนน และเอาคะแนนไปแลกคณะ เอาคณะไปแลกอาชีพนะลูกที่น้องอยากจะเข้าในอนาคตขอให้พี่เต้ยได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในการที่จะพาน้องๆเข้าสู่มหาวิทยาลัย และเป็นการเข้าสู่มหาวิทยาลัยอย่างเต็มศักยภาพ และไม่มีคำว่าฟลุกในสารบัญของพี่เต้ยทุกอย่างถูกวางแผนอย่างเป็นระบบนะสื่อสารไปยังท่านผู้ปกครอง และคนที่อยากจะเก่งฟิสิกส์ทุกคนว่าเราจะต้องเตรียมตัวให้ดีนะเพราะการเตรียมตัวก่อนย่อมดีกว่า ขอให้น้องโชคดีนะลูก แล้วเจอกันในคอร์สเรียนสนใจคอร์สไหนสมัครได้เลย แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ